พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ บทที่ 5 การรักษานาอามานให้หายจากโรคเรื้อน นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรีย เป็นคนสำคัญมากของพระราชา เป็นคนมีเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วย แต่ท่านเป็นโรคเรื้อน กองโจมตีของคนซีเรียได้ออกไป และได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอล และเธอมารับใช้ภรรยาของนาอามาน เธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่า เพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ในสมาเรีย แล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่า สาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียตรัสว่า จงไปเถิด เราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล แล้วท่านก็ไป นำเงิน10 ตะลัน ทองคำ 6,000 เชเคล และเสื้อเที่ยวงาน10 ชุดไปด้วย และท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอล มีใจความว่า เมื่อสารนี้มาถึงท่าน ขอท่านทราบด้วยว่า เราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่าน เพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้ว ก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่า เราเป็นพระเจ้า ซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือ ชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่ง ให้หายจากโรคเรื้อน คิดดูสิว่า เขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไร แต่เมื่อเอลีชาคนของพระเจ้าได้ยินว่า พระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์ จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่า ทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิด แล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล นาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้า และรถรบของท่าน มาหยุดอยู่ที่ประตูบ้านของเอลีชา เอลีชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่า จงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง และเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิม และท่านจะสะอาด แต่นาอามานโกรธและไปเสียบ่นว่า ดูสิ ข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆ และมายืนอยู่ และออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขา แล้วโบกมือเหนือที่นั้น ให้โรคเรื้อนหาย อาปานาและฟาปาแม่น้ำเมืองดามัสกัส ไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือ ข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้น และจะสะอาดไม่ได้หรือ ท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาล แต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้ และทัดทานท่านว่า บิดาของข้าพเจ้า ถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ท่านจะไม่ทำหรือ ถ้าเช่นนั้น เมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่า จงไปล้างและสะอาดเถิด ท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไหร่ ท่านจึงลงไปจุ่มตัว7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดน ตามถ้อยคำของคนของพระเจ้า และเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็ก และท่านก็สะอาด แล้วท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้า ทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่าน และท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลีชา และกล่าวว่า ดูสิ ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ไม่ว่าที่ไหนในโลก นอกจากในอิสราเอล เพราะฉะนั้น บัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิด แต่เอลีชาตอบว่า พระยาเวห์ซึ่งเราปรนนิบัติ ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด เราจะไม่รับอะไรเลยฉันนั้น และท่านก็ได้คะยั้นคะยอให้รับไว้ แต่เอลีชาปฏิเสธ นาอามานจึงกล่าวว่า หากท่านไม่รับ ก็โปรดให้ดินที่ล่อ2 ตัวจะบรรจุได้ แก่ผู้รับใช้ของท่านเถิด เพราะตั้งแต่นี้ไป ผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องสัตวบูชาแด่พระอื่น แต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้น ในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่าน
คือเมื่อพระราชานายของข้าพเจ้าเข้าไปในนิเวศของพระริมโมน เพื่อจะนมัสการที่นั่น และทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมน เมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้น ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้ เอลีชาจึงตอบท่านว่า จงไปโดยสวัสดิภาพเถิด
ความโลภของเกฮาซี แต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนัก เกฮาซีคนใช้ของเอลียาคนของพระเจ้าคิดว่า ดูสิ นายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่เขานำมา พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ข้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างฉันนั้น เกฮาซีจึงตามนาอามานไป และเมื่อนาอามานแลเห็นคนวิ่งตามท่านมา ท่านก็ลงจากรถรบต้อนรับเขาพูดว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือ เขาตอบว่าเรียบร้อยดี นายข้าได้ใช้ข้ามาเรียนว่า ชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะ จากแดนเทือกเขาเอฟราอิมมาหาเรา โปรดให้เงินพวกเขาสัก1 ตะลัน และเสื้อเที่ยวงานสัก2 ชุด และนาอามานกล่าวว่า โปรดรับไป2 ตะลันเถิด ท่านก็เชิญชวนเขา และเอาเงิน2 ตะลันใส่ใน2 กระสอบผูกไว้ พร้อมกับเสื้อเที่ยวงาน2 ตัว ให้คนใช้2 คนแบกไป เขาก็แบกเดินขึ้นหน้าเกฮาซีมา เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขา เกฮาซีก็รับมาจากมือของเขา เอาไปเก็บไว้ในบ้าน และให้คนเหล่านั้นกลับ เขาทั้งสองก็จากไป เกฮาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตน และเอลีชาถามเขาว่า เกฮาซีเจ้าไปไหนมา เขาตอบว่า ผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหน แต่ท่านกล่าวกับเขาว่า เมื่อชายคนนั้นหันมาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้น จิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าหรือ นี่เป็นเวลาควรที่จะรับเงิน เสื้อผ้า สวนมะกอก และสวนองุ่น แกะและวัว และคนใช้ชายหญิงหรือ ฉะนั้นโรคเรื้อนของนาอามานจะติดอยู่กับเจ้า และเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจ เขาก็ไปจากหน้าท่าน และเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ